เป้งพี่น้อง คั่วแม่เป้ง คั่วแม่เป้ง แม่เป้งมดส้มพี่น้องครับพี่น้อง แกงกับผักอีเลิศหอม นี่ จ้ะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พบกับหนุ่มภูไทการช่างเรณูนครคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้ครับพี่น้อง หนุ่มภูไทพามากินคั่วแม่เป้งพี่น้อง คั่วแม่เป้ง คั่วแม่เป้ง แม่เป้งมดส้มพี่น้อง <coughs> โอ้ จะมากินกันจับสมัครก่อนเลย คั่วแม่เป้งมดส้ม เจอกับผักอีเลิศพี่น้องเอ้ย หั่นเจอกับผักอันนั้นนะครับพี่น้อง ว่ามีตอนคั่วไม่เด็ดให้เบิ่งครับพี่น้อง อืม น้ำตาลพี่น้อง คั่วแม่เป้ง คั่วแม่เป้ง แกงกับผักอีเลิศหอมเลยพี่น้อง คั่วกับซื้อกับหัวจิงไข่ ซอยหัวจิงไข่ซื้อแล้วก็คั่วซื้อกัน ก้อนคั่วกับยำน้ำส้มกับต้มครับ นี่รู้สึกว่าว่าอากาศยังน้อยอยู่ <laughs> แซ่บคือเก่า แซ่บอย่างเดียวพี่น้องครับ อืม ลมพัด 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 อืม มันมันกิน กินดิน กินเมงธรรมดา ครับครับครับ หากินยาก เพื่ออะไรมานี่มันยาก เพื่อไปทางมา ถ้าลองเลี้ยงลองมันอยู่มดแดงมดส้ม ยำเยอะแล้วก็เทเอาอยู่โคตรเลย มดส้มคนดุ มาลอง ไอ้คือกรุ๊บเนี่ย ห่อคือกรุ๊บมัน สวบเลย อืม อืม อาหารชั้นเลือด อยู่สูงกินต่ำ อาหารนี่ขึ้นสูงอยู่สูงกินต่ำ ไปคือกบ แล้วเบื่อพักกระโดดพร้อมนะใกล้กัน ส้มพักสังสีจ้ะ เดินหาผมมัดไว้ใช่ไหม เบื่อพักกระโดดกินเข้าไปมันเรา คือเขากันแล้วเขากันเอาร่ำร่ำเลย วันนี้ต้มตัวนั้นฟาด หาไม่ได้ก็เอาพักเลือดนั่งเลือดแก้คัดก่อน ตัวจะพูดละ ใบสะพูหรือว่าผักหนังเลือด เฮ็ดคือกรุบน้อยพี่น้องเลย ห่อใส่คือกรุบน้อย อืม หยุ่มเอามือหยุ่มเลย ลมกับพัด พักไปเลย ต้มแห้ง อืม หมดอะไรสุดยอดมาก อืม อ่ะพี่น้องพอแล้วเนาะทำนี้เนาะ มันคือมกเข้าไป น้ำจากบักอ่ะ โอ้สุดยอดแซ่บคือเก่าพี่น้องไง แม่เป้ง ผสมโคซื้อกับ ผู้หญิงไข่จ้าลอย ซื้อกับรสดีเข้าไปพร้อมอันนี้ซื้อรสดีหลายเดิมมันละเข้ม <laughs> เอาเอาพี่น้องหนุ่มไทยก็คือเก่ากับขอฟ้าไปรู้จะว่าเป็นว่านยูโซนคือเก่ากับพี่น้องครับเบื้องคลิปหนุ่มไทยจบแล้วกับความเจ็บยาใดความใครยามีครับสุขกับหังครับลำรวยลำรวยสู้คู่ทุกคนครับหนุ่มไทยก้าวคำว่าสวัสดีครับ